One, two, three, four.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมากับช่อง ikkyu สามจุดศูนย์ นะครับ Channel เช่นเดิม ขอตัวที่หายไปนานก็คือ ตาย <laughs> ไม่ได้ตายหรอกแต่นี่ ขี้เกียจที่เกียจลงคลิปนะ แต่วันนี้ก็เลยมาลงคลิปครับ วันนี้เราจะมา อ่าก็ เราจะมาเอาชีวิตรอดเป็นซีรีส์ยาวๆเลยครับ โอเค อย่างแรกเราก็มาเริ่มสร้างโลกก่อน แต่อีซีซั่นที่ซีซั่นหลายร้อยซีซั่นที่ผ่านมาอย่าไปสนมันครับ ว่าไม่เคการปูผมเริ่มต้นนะผมตั้งชื่อว่าอะไรดี ikkyu สามจุดศูนย์ เหมือนเดิม โหมด normal โอเค เริ่มสร้างเล่นกันเลยครับ คลิปนี้ก็อาจจะเร็วนิดนึง มันก็มันก็ไม่เร็วหรอก มันก็ปกติ ไม่ได้ทำคลิปนะ ไม่รู้ว่าคลิปมันจะคุณภาพแย่ขึ้นหรือดีขึ้นนะนะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ถ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าดูแล้วถูกใจก็กดไลค์กดติดตามไปซะ ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ไม่เป็นไรหรอก ดูเฉยขอแค่ดูเป็นพอ เดี๋ยวเราจะตัดใหม่ทีตอนเข้าเกมเปิดโลกได้แล้วนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เปิด loading แล้วนะ อีกแป๊บนึงแล้วก็จะเข้าอยู่ในโลก Survival ใหม่ที่เราต้องอยู่กันเป็นชาติเลย อย่างแรกที่เห็นคือไม่มีอะไรเลย อืม ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่ามัน ดอกไม้โคตรเยอะ อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับ ขออภัยด้วย ว่าแต่ทำไม <laughs> ดอกไม้มันเยอะจังเนี่ย ไบโอมอะไรกันล่ะเนี่ย แต่เบสิกไมค้าก็ต้องตัดไม้ ดูเหมือนแบบจะไม่ค่อยหรูเท่าสักเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ตัดไม้ไปก่อนแล้วกัน เป้าหมายในคลิปใน อี พี หนึ่ง นี่ก็คือสร้าง หาสร้างที่อยู่ให้ได้ครับ ก็คิดว่าจะเริ่มมาสร้างบ้านเลยนะ ดู ตัดไม้ไปก่อนตอนนี้ เอา จะวางทำไมเลยนี่ จะตัดมาตอนตัดไม้เสร็จนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ตัดไม้เสร็จไปต้นหนึ่งนะผมก็กำลังเดินสำรวจแถวๆนี้ดู ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า ผมว่าผมจะไปตรงนั้น ขออภัยในความแหลกด้วยนะครับ เครื่องผมมันโคตรเก่านะครับ โคตรเก่าแบบเก่ามาก เจ สี่ พัทอะโคตรเก่าครับ เออเดี๋ยววันนี้อยู่แถวๆนี้ก่อนแล้วกัน คลิปนี้ก็อาจจะไม่นานมากครับ เพราะเมมมือถือผมมันอ่อนแอมาก ถ้าถามว่าทำไมไม่เล่น Minecraft ในคอมผมหาโปรแกรมอัดในคอมไม่เจอนะครับ หาเจออะไรแต่มันใช้ไม่ได้ อืม ตอนนี้ก็ครับอาวุธครับของเบสิกไปก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะพอ แล้วก็ขุดหินตรงนี้ ผมจะทำเป็นบ้านตรงนี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับ เพราะเมมบอกไปแล้วว่าเมมมือถือมันอ่อนแอครับ อ่อนแอมาก ก็พยายามจะหาอัดเกมอื่นอยู่ครับ แต่คอมแต่โทรศัพท์ผมมันไม่ให้ความร่วมมืออย่างแรงครับ ตอนนี้ก็แงะหินตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับ แหลกจัดตอนนี้ คลิปนี้ก็อาจจะพูดน้อยหน่อยนะครับ เพราะเพราะไม่รู้จะว่าจะพูดอะไรเหมือนกันครับ โอเค อยู่ตรงนี้ไปก่อนวันนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนิดนิดหน่อยนะครับ ขออภัยด้วยนะ แล้วก็อย่างนี้ เดี๋ยวเราไปสำรวจพื้นที่กันนะครับ เข้าไปบนนี้น่าจะเห็นอะไรมากขึ้น เจอแกะแล้ว ตายเสีย เดี๋ยวตัดมาตอนจัดการพวกนี้หมดนะครับ หมดแล้วจะอยู่บนภูเขาสูงนะท่านผู้ชม ดูนั่นสิ ภูเขาโคตรสูงเลยแหละ ผมรู้ว่าทุกคนเห็นฐานตรงนั้น แต่ผมยังไม่เอานะ โอเค โอเค ในในแถวๆนี้ก็ดอกไม้เยอะแล้วไปเด็ดมาสักดอกหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้ก็ย้อมสีเตียงให้เป็นสีเหลืองดีกว่าท่านผู้ชม แล้วก็เซฟ โอเคสักเป็นหนึ่งนะท่านผู้ชม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็อาจจะสั้นนิดนึงต้องขออภัยด้วยเพราะตอนนี้ เบียงโทรศัพท์ผมใกล้เต็มอีกแล้วเดี๋ยวมาต่อ อี พี หน้ากันครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ